ไม่โทษ <laughs> น้อย
ไม่เห็นเลยโยม สงสัยมันไปแล้วล่ะ มีสองตัวนะ
แจกตามลำดับที่มาถึงจะได้ทำการแจกของสงฆ์ณ การรับบัดนี้ อะยัง ปฐมภาโค มหาเถรัสสะ ปาปูนาติ ส่วนที่หนึ่งย่อมตกแก่พระเถระผู้ใหญ่ผู้อยู่เหนือข้าพเจ้า อาวาเสสาภาคาอัมหากัง คฤหัสถานัง ยถาสุขัง ปริภุญชันตุ ส่วนที่เหลือจากพระผู้ใหญ่แล้วย่อมตกถึงแก่ข้าพเจ้าและพระภิกษุสงฆ์ตามลำดับที่มาถึง ตลอดถึงศรัทธาญาติโยม อุบาสกอุบาสิกาผู้มาประพฤติวัตรปฏิบัติธรรมมาทำบุญรักษาศีลให้ทานในวันนี้ ได้ไปในรับประทานขบฉันอย่าได้มีเวรภัยจงอยู่เป็นสุขทุกเมื่อจงทุกรูปทุกท่านทุกนามด้วยเทอญ สาธุ
หมดยังครับ
สาธุ
ใส่ซีนไว้แกะเลยนะ
ค่ะ
ตักเลยสอง
ตักเลย
ใครเอาส้อมมาเสียบ
อะไรอ่ะ ไม่รู้ใครมาเสียบ
รับพรก่อนครับ
รับพรปัน